อิหยังวะ
ปลาค่อวะ
บ่แม่น บ่แม่น ถือค้อนมาแล้ว สิตีเอามัน ไปสิตีเอามัน ปลาหยังวะ เดี๋ยวหาแล้ว เดี๋ยวหาแล้ว หาแล้ว โอ้ นี่ นี่ ตึ๊บ พี่มาพี่แล้ว พี่ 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 พี่
ปลาหยังคือตัวใหญ่แท้วะ
ปลาค่อไหม อะ จกลง มันไปนู่นแล้วไอ้ มันไปนู่นแล้วผมว่า
ปลาอะไรพี่ ปลาดุก
ใหญ่นั้นเลยอะ
โอ้ เมื่อกี้มันวิ่งไปนู่นครับ เมื่อกี้เนี่ย
ใช่ ตีไม่ทันเลย เดี๋ยวแหมา
เยอะไหม
ตัวเลยอะ มาอะ
โอ้ มันขึ้นหัวเลยครับ
มีแต่ปลาดุกเลยบ่ ไหนมีแต่ปลาดุกมั้ง อันมันยาไปรออยู่ มันยาไป ปลาดุกมาใส่วะ
ขึ้นมานำท่อมา
มันบ่แม่นตัวเดียวนี่เมื่อกี้นี่
บ่แล้ว แล่นมาข้างรถเมื่อกี้ ตัวบักใหญ่พุ่นเด้ ตัวเขาเห็นตัวอยู่เด้
ข้อยเดียวเห็นคือกัน ตัวแล่นมาข้างรถ
ก่อนหน้านี้อีกสองเพลงมีแค่มีเธอไปเดินเตะคลื่นทะเลด้วยกันจาก No One Else รวมถึงชอบตัวเองตอนอยู่